เคล็ดลับผิวสวยสุขภาพดีของเราต้องเริ่มต้นจากการอาบน้ำค่ะทุกคน การเลือกสบู่ทำความสะอาดก็สำคัญ สบู่ผิวสวยที่พี่พิมพ์เลือกก็คือ Wonderful Nature เขาเป็นสบู่สปาสูตร handmade ที่มีส่วนผสมหลักมาจากธรรมชาติ เริ่มด้วยสูตรน้ำนมข้าวผสมโยเกิร์ต สบู่ก้อนใหญ่มากใช้ได้นานไม่ละลายน้ำง่าย แถมกลิ่นหอมอาบแล้วผ่อนคลายสุดๆ เป็นสบู่ที่สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย ช่วยให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นกระจ่างใสลดเลือนจุดด่างดำ ใครอยากผิวเนียนนุ่มผิวเด้งต้องสูตรนี้เลยค่ะ ต่อมาสูตรน้ำมันมะพร้าว ตัวนี้คือเหมาะมากสำหรับสาวผิวแห้ง เพราะใช้น้ำมันมะพร้าวเป็นส่วนผสมหลักทำให้สบู่ก้อนนี้อ่อนโยนฟองละเอียดเนียนนุ่ม อาบสะอาดไม่ทำร้ายผิวช่วยให้ผิวชุ่มชื้นนุ่มนวล ผิวตึงกระชับเปล่งปลั่งเผยผิวใสดูสุขภาพดี สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายเช่นกัน แถมกลิ่นก็หอมมาก ต่อมาสบู่สูตรถ่านไม้ไผ่ สบู่ charcoal ที่เราชอบมากๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะจะช่วยอาบสะอาดล้ำลึกระงับกลิ่นกายหมดปัญหาสิว ใครที่มีปัญหาสิวตามตัวที่หลังหรือที่ใบหน้านะคะ ตัวนี้ก็คือเอาอยู่จริงๆ เผยผิวใสผิวเนียนนุ่มขึ้นเลย สบู่ทุกสูตรเป็นสบู่ handmade ไม่มีสารอันตรายใช้ได้กับทุกสภาพผิว ใช้เป็นประจำทุกวันบอกเลยว่าผิวสวยใสสุขภาพดีขึ้นแน่นอน ใครที่อยากดูแลผิวนะคะ อย่ามองข้ามการใช้สบู่ สบู่ผิวสวยต้องนี่เลย Wonderful Nature